ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณ แหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ครับ กราบสวัสดีคุณครู แล้วก็เพื่อนๆนะครับ ที่กำลังรับชมการนำเสนอสไลด์นี้อยู่นะครับผม ผมนายอัศราวุธ เมืองชมนะครับผม เป็นตัวแทนของกลุ่ม 4 นะครับ จะมานำเสนอนะครับ เรื่องคำยืมจากภาษาจีน แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหาของเราเนี่ยครับ อย่างแรกนะครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าคำยืมเนี่ยความหมายของมันคืออะไรนะครับ คำยืมความหมายของคำยืมนะครับ มาจากภาษาของผู้ให้นะครับผม และเรานะครับนำมาผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของภาษาของผู้รับครับ และการยืมเนี่ยมันจะไม่มีความหมายทั่วไปนะครับ เนื่องจากครับไม่มีการคืนกลับสู่ภาษาของผู้ให้มานะครับ แต่นะครับแต่เปรียบได้กับการยืมความคิดมาใช้นะครับผมแล้วก็คำยืมเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นคำเดียวเสมอไปครับ อาจเป็นกลุ่มคำก็ได้นะครับผม มาครับเรามาเข้าเนื้อหาของเรากันดีกว่าครับผมคำยืมของภาษาจีนที่มีใช้ในภาษาไทยนะครับ การยืมภาษาจีนนะครับมาใช้ในภาษาไทยนั้น เราได้มาจากการพูดนะครับไม่ใช่การเขียน เพราะอะไรล่ะครับ เพราะระบบการเขียนของไทยกับจีนเนี่ยต่างกันมากนะครับผม ภาษาจีนเนี่ยจะเขียนเป็นอักษรแทนคำเป็นตัวๆครับ ไม่เหมือนภาษาไทยครับ ภาษาไทยเนี่ยจะมีการผสมสระเอยพยัญชนะเอยหรือแม้แต่คำเอยนะครับ ภาษาจีนเนี่ยที่มีใช้ในภาษาไทยครับนำมาเป็นคำเรียกชื่อเครื่องใช้แบบจีนนะครับ ที่เราแบบเห็นกันในชีวิตประจำวันแหละครับผม ก็มีภาษาจีนเยอะอยู่นะครับ ตัวอย่างเช่นครับตัวอย่าง ยาสมุนไพรสัตว์ อาหาร เครื่องแต่งกาย ธุรกิจการค้า หรือแม้แต่กระทั่งมหรสพ มาครับ ผมจะให้ทุกคนครับ มาดูหลักการการสังเกตภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนครับนำมาเป็นชื่อของอาหารกิน เราสังเกตง่ายๆครับ เช่นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับ เราจะเห็นในชีวิตประจำวัน ทุกคนผมเชื่อนะครับเคยกินก๋วยเตี๋ยว เต้าทึงเนี่ยค่อนข้างหากินยากนะครับ <laughs> แปะซะเอ๊ะคุ้นไหมครับ แปะซะปลาช่อนนี่เป็นไงครับ ก็อร่อยครับผม ต่อมาครับเฉาก๊วย หรือแม้กระทั่งจับฉ่ายอ่ะทำไมถึงจับฉ่ายครับ จับตรงๆครับ จับภาษาจีนแปลว่า10ฉ่ายก็คือผัก ก็คือการนำเอาผัก10อย่างครับ มาต้มต้มต้มรวมกันแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ อร่อยมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เป็นคำที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้ที่เรานำมาจากชาวจีนครับ เช่นอะไรเหรอครับ เช่นตะหลิวเนี่ยเคยจับกันไหมครับตึกอย่างนี้ เห็นกันทุกวันเลยครับ ตึก เก้าอี้เคยนั่งกันไหมครับ เก๋งเก๋งคืออะไรเหรอครับ เก๋งเนี่ยคือที่บังแดดมันบังฝนครับผมทำด้วยไม้ไผ่ครับทำด้วยไม้ไผ่สมัยก่อนครับเห็นไหมครับ ที่แบบเราเคยดูไหมครับหนังแบบย้อนยุคพีเรียดหน่อยครับผม แบบนั่งเรือแล้วก็มียังไงครับ เก๋งอยู่ข้างบนนะครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าเก๋ง แล้วก็ฮวงซุยเคยอยากไปกันไหมครับมันคงไม่มีใครอยากไปหรอกครับ ต่อมาครับ หลักการสังเกตเหมือนเดิม เป็นคำที่เกี่ยวกับการค้าขายแล้วก็การจัดระบบทางการค้า เช่น ยกตัวอย่างนะครับ เจ๊ง นี่ เจ๊ง บ๊วยอย่างงี้ หุ้นเนี่ย เล่นหุ้น ห้างครับ แม้แต่กระทั่งห้างสรรพสินค้านี่ก็เป็นคำภาษาจีนครับ ห้างเนี่ย โสหุ้ยโสหุ้ยคืออะไรครับ อันนี้เราอาจจะไม่ได้ยินบ่อยๆนะครับ โสหุ้ยเนี่ยคือค่าใช้จ่ายนะครับผม แล้วก็เป็นคำที่แบบวรรณยุกต์เนี่ยส่วนมากจะมีตรี จัตวา เป็นส่วนมากเลยนะครับ เช่น ก๋วยจั๊บ กุ้ย เก๊ เก๊ก ก๊ง ตุ๋นนะมาเรามาดูกันต่อไปนะครับตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างคำยืมจากภาษาจีนกันเดี๋ยวครับ กงสีอย่างนี้ กงฉิน กงไฉกงเต็ก ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บ เกา หลา กุ้ย เก๊ เก๊ก เกี้ยว เกี๊ยว เกี๊ยะ กุยเฮง เก๊ก แล้วก็กง เนี่ย <laughs> เห็นไหมครับผมว่าจะมีการใช้ไม้ตรี แล้วก็ไม้จัตวาเป็นส่วนมากเลยนะครับผม มาทุกเพื่อนๆ ทุกคนที่ได้ฟังหรือแม้กระทั่งคุณครูอะคงอาจจะเข้าใจแล้วนะครับผม พอเข้าใจบ้างแล้วภาษาจีน เรามาเข้าสู่ในเรื่องภาษาญี่ปุ่นกันบ้างครับคำยืมภาษาญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากจะนำมาใช้แบบเรียกพวกอาหาร กีฬา หรือเครื่องแต่งกาย ซึ่งคำยืมที่เรานำมายืมอะครับ มันจะไม่เหมือนต้นฉบับหรอกครับ แบบการออกเสียงอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ต่างไปนะครับ ตามแต่ละท้องที่ครับ ตัวอย่างคำยืมภาษาญี่ปุ่น เรามาดูกันครับกิโมโนนี่ เสื้อชุดประจำชาติของญี่ปุ่นเลยครับกิโมโนเนี่ย เกชา นี่ผมพยายามจะออกเสียงให้แบบเหมือนต้นตำรับครับแต่ไม่เหมือนหรอกครับ อย่างที่ว่าเล็กน้อยครับ เล็กน้อย เพื่อให้ง่ายต่อการออกเสียงนั่นเองครับผม เกชาเนี่ยคือหญิงต้อนรับเป็นการพูดของผู้หญิงนะครับ หรือแบบหญิงให้บริการอย่างเงี้ยครับผมเนี่ยใครสนใจไหมครับ <laughs> คามิคาเซ่อย่างงี้ทหารหน่วยกล้าตายของญี่ปุ่นครับ นี่ครับนี่คาราเต้ครับ เห็นไหมครับ ศิลปะการต่อสู้ด้วยสันหรือนิ้วมือครับเนี่ย กีฬาครับเคนโดนี่ก็กีฬาครับซูโม่อย่างเงี้ยยูโดอย่างเงี้ยโยชิวะระเนี่ยเป็นไงครับ <laughs> พยายามออกเสียงให้เหมือนครับ แต่อย่างที่บอกครับ เล็กน้อยเพื่อให้ง่ายต่อการออกเสียงนะครับผม มาครับต่อไปเราจะมาเข้าสู่ ตัวอย่างแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พวกผมเนี่ยทำกันเองครับ ไม่ยากหรอกครับ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูก็ได้ครับ เน้นนะครับ ไม่ยากเพราะอะไรเหรอครับ เพราะว่าถ้ายากพวกผมก็คิดเฉลยไม่ออกเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างแบบฝึกหัดนะครับผม ข้อใดนะครับ เรียงจากคำยืมภาษาจีนไปภาษาญี่ปุ่น คือไง คืออันแรกคำแรกต้องเป็นภาษาจีน คำที่สองเป็นญี่ปุ่น เรามาดูกันครับ กุยช่ายใช่ไหมครับ ใช่ภาษาจีนไหม น่าจะใช่นะครับ เราดูเล็งไว้ก่อนครับ เซรุ่มไม่คุ้นแล้วที่ผมนำเสนอมาเนี่ยคำว่าเซรุ่มนี่ไม่ได้ออกจากปากผมนะครับ นอกจากเมื่อ 3 วินาทีที่แล้ว <laughs> เรามาดูคำข้อต่อไปครับ สเต็กมาซะแบบฝรั่งดองเชียวไม่ใช่ครับ ตัดออกตัดออกสึนามิอันนี้มันไม่น่าใช่นะครับแล้วยิ่งเรามาเจอทอฟฟี่อย่างเงี้ย3.50 บาทเหรอครับไม่ใช่นะครับทอฟฟี่ <laughs> เรามาดูข้อสุดท้ายครับงองูซาเล้งไงจีนไหมครับซาบะปลาซาบะฮะอร่อยดีครับ ตอบเลยครับ ไม่ลังเลงองู เรามาดูข้อต่อไปครับ <coughs> กงของฉันนะครับผมชอบกินแปะซะพะโล้ก๋วยจั๊บแต่ครับแต่เขาไม่ชอบกินเต้าถึงเต้าหู้แล้วก็เต้าส่วนนั่นเองครับชื่ออาหารที่กล่าวมานะครับ มาจากภาษาใด ชื่ออาหารนะครับ แปะซะนี่ไทยครับ ไม่น่าใช่นะครับ <laughs> ตัดไปเลยครับ จีนเหรอครับ จีนแปะซะก๋วยจั๊บอย่างเงี้ย เต้าถึงเต้าหู้ ผมว่ามันชัดอยู่นะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน รัสเซียเนี่ยคือกลุ่มผมไม่ได้มานำเสนอคำยืมจากภาษารัสเซียตัดไปเลย <laughs> อังกฤษนี่ก็ไม่น่าใช่นะครับผม ดังนั้นครับ ภาษาจีนแน่นอนครับ แปะซะอย่างงี้ เจอคำแรกผมว่ามันก็เอ๊ะแล้วนะ มา เรามาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันครับผม ข้อนี้ค่อนข้างยากนะครับ ค่อนข้าง <laughs> ไม่ยากหรอกครับ ข้อใดนะครับ เป็นคำที่มาจากภาษาจีนทุกคำต้องเป็นภาษาจีนทั้ง3คำเลยนะครับผมใน1ข้อ เรามาดูกันครับ โบตันจีนหรือเปล่าก้ำกึ่งกึ่งไปดูข้อต่อคำต่อไป กุยช่ายอันนี้เหมือนจะจีนนะ แต่มาเจอเทมปุระเนี่ยกุ้งเทมปุระเนี่ยคนจีนทำเหรอครับทำได้ครับ แต่ว่าไม่ได้มาจากภาษาจีนครับ ตัดออกไป ต่อมาครับคะน้าอันนี้มีกลิ่นครับ มีกลิ่นมีกลิ่นท้อท้อครับมีแววมีแววครับ แต่เรามาเจอสึนามิ ใช่เหรอครับ ไม่น่าใช่ครับเราตัดไปก่อนครับผม ต่อมาครับก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย โจ๊ก โอเลี้ยงอย่างที่บอกครับ การสังเกต ไม้จัตวา ไม้ตรี เราจะพบได้ส่วนมากครับ ข้อนี้เล็งไว้ก่อนครับเรามาดูงองูครับ จับเลี้ยงไซโยนาระนี่ bye bye เหรอครับไซโยนาระเนี่ยอกหักนะครับเนี่ย ดังนั้นครับ เลือกเลยครับ คอควายครับผม ก็จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอของกลุ่ม 4 นะครับผมเรื่องคำยืมครับภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่น กลุ่มผมเนี่ยคือแบบช่วยกันทุกคนเลยนะครับผมไม่มีใครแบบถ่วงเพื่อนเลยนะครับผมอยากขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่ให้ความร่วมมือนะครับผม และท้ายที่สุดในวันนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆและคนที่เข้ามาฟังครับจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยอยู่มั่งนะครับผมโอเคครับขอบคุณที่รับฟังจนจบมาถึงตอนนี้นะครับผมนายอัษฎาวุฒิเมืองชมแล้วก็เพื่อนๆครับทั้ง5นายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณครับผม